พบกับ neta V2 ได้แล้วที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาถึงวันที่ 7 เมษายน จัดขึ้นที่เมืองทองธานี ส่วน neta V2 มีให้เลือกชมทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Light ราคา 549,000 บาท มีทั้งหมด 4 สี สีขาว มีสีเทา ส่วนสี limited จะมี 2 สีนะคะ จะเป็นสีเขียวและสีชมพู
ความยาว 4,070 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,690 มิลลิเมตร ความสูง 1,540 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ 1,180 กิโล ระยะช่วงล้อ 2,420 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น 157 มิลลิเมตร ล้อแม็กอัลลอยขอบ 16 หน้ายาง 185/55 R16 สมรรถนะตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้กำลังแรงม้า 95 แรงม้า แรงบิด 150 นิวตันเมตร ขนาดแบตเตอรี่ 36.1 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 382 กิโล พวงมาลัยควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ารัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ 4.85 เมตร ระบบช่วงล่างด้านหน้า อิสระแม็กฟอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลง ระบบช่วงล่างด้านหลัง Touring Arm ระบบดิสเบรกหน้า ระบบดิสเบรกหลัง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน ไฟท้ายแบบ LED ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED มีสปอยเลอร์หลังมาพร้อม กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า แผ่นปิดห้องเครื่องด้านหน้า ระบบที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลา ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ระบบไล่ฝ้า กระจกหลังและกระจกมองข้าง เบาะหนังสังเคราะห์ เบาะหนัง เบาะคู่หน้าปรับได้ 6 ทิศทาง ระบบเกียร์ไฟฟ้า กระจกมองหลังตัดแสง ระบบปรับอากาศ พร้อมระบบกรองอากาศ N95 หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล 12 นิ้ว ระบบกุญแจอัจฉริยะ ระบบจ่ายไฟ กระแสไฟ V2L หน้าจอสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว ระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ระบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียง จำนวนลำโพงมีทั้ง 6 ตัว เชื่อมต่อ USB 3 ตำแหน่ง ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธ ระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย ระบบด้านความปลอดภัย ระบบโครงสร้างนิรภัย HSS Body ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบป้องกันการลื่นไถลของตัวรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง ระบบป้องกันล้อล็อกแบบ ABS ระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง TPMS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control System ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถออกตัว ไฟส่องนำทางหลังจากการดับเครื่องยนต์ Follow Me Home ระบบการจัดการอุณหภูมิแบตเตอรี่ HEPT 3.0 เข็มขัดนิรภัยแถวหลังแบบ 3.3 ตำแหน่ง จุดยึดเบาะเด็กแบบ ISOFIX ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กล้องมองหลังและสัญญาณเตือนขณะถอย ระบบกุญแจนิรภัยแบบ Immobilizer ซ่อมยางฉุกเฉิน รุ่น Smart 569,000 บาท มีทั้งหมด 4 สี สีขาว สีเทา สีฟ้า สีชานม มาดูกันค่ะว่าออปชันที่เพิ่มเติมจากรุ่น Light มีอะไรบ้าง ระบบปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูง อัตโนมัติ HBA ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ขณะขับขี่ FCW ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ICA ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกจากนอกเลน